เกาะติดสถานการณ์ข่าว ไอ เอ็น เอ็น News Roundup
สิบเก้านาฬิกาสามนาทีนายกรัฐมนตรีขอบคุณทีมช้างศึกคว้าแชมป์ฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ Suzuki Cup สร้างรอยยิ้มให้คนไทยท่ามกลางโควิด สิบเก้า ระบาด ระบุน้ำใจนักกีฬาเป็นสิ่งสำคัญ ด้านชนาธิปมองบอลไทยไปบอลโลกได้ ต้องร่วมมือทุกฝ่ายไม่ใช่แค่นักกีฬาอย่างเดียว สิบเก้านาฬิกายี่สิบห้านาทีอนุทินนั่งหัวโต๊ะประชุมคณะกรรมการบูรณาการการเชื่อมโยงทางรถไฟระหว่างไทยลาวและจีน ขอให้ทุกฝ่ายร่วมกันบูรณาการการทำงาน สั่งรฟท.ของงบกลางออกแบบสะพานข้ามน้ำโขงแห่งที่สอง สิบเก้านาฬิกาสามสิบหกนาทีผลการรับสมัครผู้เข้ารับการสรรหาเป็นกสม.รวม สิบสอง คนรอตรวจสอบคุณสมบัติ สิบเก้านาฬิกาสี่สิบเก้านาทีสมคิดเพื่อไทยอัดรัฐบาลไม่เคยให้ความสำคัญช่วยเหลือประชาชน ลั่นเพื่อไทยเตรียมรวบรวมข้อมูลอภิปรายให้ประชาชนได้รู้ ล่าสุด สิบเก้านาฬิกาห้าสิบสี่นาทีอาเซียนถกเข้มเดินหน้าผลักดันแผนงานด้านเศรษฐกิจให้สำเร็จภายในปีนี้ พร้อมเร่งเจรจาจัดทำ เอฟ ที เอ อาเซียนแคนาดา ตั้งเป้าสรุปผลภายในสองปี
เกาะติดสถานการณ์ข่าว ไอ เอ็น เอ็น News Roundup